สวัสดีนะคะ ทำช่อลายวินเทจค่ะ กระดาษสวยๆ เก็บในนี้ก่อนเนาะ ปักหลักก่อน อันนี้จะใช้ทั้งหมดแผ่นครึ่งนะคะ แผ่นเต็มของเขา เห็นไหม นี่แผ่นเต็มของเขานะ อันนี้แผ่นแรก กะระยะเอานะ ประมาณนี้ นี่แผ่นแรกนะ ส่วนแผ่นแรก ต่อไปแผ่นที่สอง แผ่นที่สองนี่ตัดครึ่งค่ะ ส่วนอีกครึ่งแผ่น ครึ่งแผ่นเราจะตัดเอาตรงนี้นะ จะเอาข้อความตรงนี้เขา ข้อความตรงนี้ หลังจากนั้นก็ตัดครึ่งหนึ่ง เรียบร้อย อันนี้แยกไว้ อันนี้ส่วนที่สอง อันนี้ส่วนแรก มาเริ่มส่วนแรกกันนะคะ นี่คือส่วนแรก ปรับระดับตามความเหมาะสม หนังยาง ต่อไปแผ่นที่สองแผ่นนี้ แผ่นที่ตัดครึ่งเลยค่ะ ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ จะโชว์ลายเนื้อเขาดีมาก สีเขาสวยมากค่ะ สีเขาสวยมาก นี่นะ สีก็สวย ไปไหนละ อย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็คือส่วนนี้ ส่วนที่เราตัดเอาข้อความเขาอะค่ะ นี่มาตรงนี้ ทำสามเหลี่ยม ตรงนี้ หนังยางค่ะ หนังยางนี้นะ ต่อด้วย แผ่นนี้ในส่วนนี้ที่เราตัดครึ่งเอาอะค่ะ เนี่ย ตรงนี้ นี้ ส่วนฝั่งนี้ โชว์ลายเขาลายนก จะสลับกันเป็นทูโทน หนังยางเลยค่ะ ต่อด้วยแผ่นสุดท้าย แผ่นนี้นะ เห็นด้านหลังไหม ด้านหลังเขาก็จะสวย เนี่ยด้านหลังเขา เรียบร้อยค่ะ ติดโบ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ